ปรุงไปให้เพิ่นเลยค่ะ เพื่อเพิ่นจะได้สะดวกเนาะค่ะ อันนี้โซ่ก่อนหอมหอมพี่น้องสาวรินปั่นเมื่อเช้านี่ขัวและก็ปั่นเนาะค่ะ เหยาะให้เพิ่นจักหน้อยเนาะค่ะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยเนาะค่ะ แล้วก็ พริกป่น เพิ่นบ่กินเผ็ดปานใดดอกจ้ะ เนาะค่ะ แล้วก็ เหยาะผักเข้าไปค่ะ เสร็จละจ้าบัดนี้สาวรินสิพาเสิร์ฟพ่อใหญ่เด้อค่ะ สิพาเสิร์ฟพ่อใหญ่เด้อค่ะ เบิ่งก่อนคิดเบิ่งก่อนขาดหยัง เออเนาะ รินนึกก่อน ขาดอีหยัง ใส่นี่เข้าไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ สาวรินก็จะไปเอาซ้อนก่อนแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ซ้อน ดูสิคะพี่น้อง เว้าหลายบ่ได้ค่ะพี่น้องเว้าหลายกะหูหลาย <laughs> สาวริน บ่อยากเล่าเลยค่ะแต่ละมื้อสาวรินเจอหยังแหน่ แต่ว่าสาวรินจะอดทนเนาะค่ะอาราดน้ำไอ้กระเทียมเจียวให้เพิ่น ไปค่ะไปกับน้องสาวรินนะคะไปจ้าพี่น้องไป เดี๋ยวรู้กัน อ่ะ เอา ตา ลองชิมดูก่อนนะแล้วค่อยปรุงนะ